เฮ้ย ปฏิบัติการ TOPUP รับโคโน่เฮ้ยทุกคนโคโน่เติมหนึ่งเพชรได้เน้นๆผู้รอดชีวิตคนใหม่อย่างน้อยๆก็ทำคลิปแก้คนได้ดิ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีใครกำลัง stream อยู่บ้างไหม เออเฮ้ย ไอโพนะมีอาร์คด้วยเฮ้ยอาร์คบวกอัตรายิงโคตรเท่เลย โอ้ย โคตรเจ๋งอ่ะเอาไงอีกอ่ะเฮ้ย เฮ้ยได้ท่าด้วยแล้วก็ได้สามสิบสามบาทเองอ่ะ wallet มีไหมเนี่ย ตายแล้วนอนไม่มีแน่เลย จ่ายผ่านอะไรได้บ้างอ่ะ งั้นจ่ายผ่านเอพีได้อ่ะเติมเลยแล้วกัน ได้ไม่ต้องยิง ไปแล้ว แล้วเราก็จะได้โคโน่ด้วยใช่ป่ะ ได้ไหมอ่ะอ้าว ไม่ได้นี่หว่าโถ่เอ้ยโคโน่มันต้องเติมในเว็บ ใช่ไหมเนี่ย ให้งานหนูยังไม่ได้ทำเลย ไม่เป็นไรแต่เราจะ ไปเติมในเว็บก็ได้ โอ้โถเอ้ยนึกว่าเติมในเกมได้ไม่เป็นไร นี่จึ๊บจึ๊บโอเคมา เดี๋ยวเราจะลอง เติมดูนะเติมยี่สิบบาทพอบอกว่าหนึ่งเพชรก็ได้โคโน่แล้วจะดูซิว่าโคโน่มันจะเก่งจะดีเรื่องไหน โอเคซื้อเลยละกัน เติม คืออะไรอ่ะ นี่เหรอ เคบวก ยี่สิบลองดูซิ มันจะขึ้นจอสวยไหมว้าว โอ้โหขึ้นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหดูดิ โคตรเจ๋งอ่ะทุกคน มี skin ปืน เฮ้ยถือ ยู เอ็ม พี ได้สองกระบอกเลยเหรอใช่เหรอ คอโน่ หนึ่งหนึ่งเพชร หน้าตาโคตรทู่เลยเห็นเวลาสวยอยู่หมดอยู่ เฮ้ยเหมือนกันนั้นเนี่ย ดูเลย เอ๊ะ เฮ้มาเราไปแกล้งคนกันดีกว่าครับทุกคนโอเคครับไปดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราช่องแรกที่เราจะมาแกล้งก็คือช่อง คิวลูกเทวดาเนี่ยครับผมนะตอนนี้เราก็ได้ยูดีมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดเสียงใน stream เนาะเรายูดีมาก่อน เฮ้ยไฟจราจร อะไรเนี่ย เทมาใส่ยูดี เติมแค่ยี่สิบบาทพอ
ให้กูหลุด
เดินมาทางอิน
ให้ใครเติมอะไรตอนนี้วะแม่งมีคนเติมไหมไม่โอ้โหใครจะเติมตอนนี้วะบวกอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยใครเติมวะแม่งโอ้โห
โอเคครับเรามาแกล้งนายนี่กันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะแกล้งได้หรือเปล่าโอเคครับไปดูในจอเลย
No no no
เฮ้ยเขาโจเร็ว
สวัสดีครับ
แอนนอสเดเพนแอนิมอล
มาใหม่ครับ
นี่
ครับโอ้ เอ้า เอ้าเฮ้ยใครเติมอะไรเฮ้ยเอ้าพี่อาร์มีคนเติมตัวละครให้เอ้าใครวะเฮ้ยเอ้า
<laughs> ใครแกล้งอ่ะพี่ไม่รู้ใครแกล้งอ่ะ
เอ้า
เสิร์ฟซ้าพี่บอกกำลังเล่น
โอ้ตกใจเลยเว้ยตกใจไปไม่เป็นเลยโอเคครับไปแก้ฟืนกันต่อดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเรามาแก้ช่องนี้กันบ้างดีกว่า ช่องนี้ก็เป็นลุงเกมเมอร์หรือเปล่านี่ดูเขาตั้ง stream อยู่นะ เราจะมาแกล้งเขากันตอนเขายิงแล้วกัน โอเคไหม โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเรา เติมก่อนแล้วกันให้เขาตกใจไหมเออให้เขาตกใจดีกว่า ก็หัวใจวายทำไงอ่ะใช่ไหมทุกคนมาเปิดเสียงฟังกัน
ไม่เป็นไรหลานเอ้ย
ลุงไม่อยากแทสเลยแทสแทสแทสแคนลุงอะครับ
test clan test แทส clan แทส clan คืออะไรวะ
แทสแคนครับแทสแคน
เฮ้ย
บ่แม่นเด้อบ่แม่น
จะเข้าแคนผมครับ
บ่แม่น บ่แม่น
ลุง
ว่าไง
ลุงอยังนิ่งดีครับ
ลุงก็ตกใจเรียกซะลุงตกใจเลยดีครับลุงสวัสดีครับแล้วหลาน
รู้ตก รู้ รู้ตกใจเลยอ่ะ โอเคครับก่อนที่จะไปแก้ปืนต่อเดี๋ยวเรามาพากสุ่ม skin ปืนอักแป๊บนึงดีกว่า ไออักนี่เจ๋งนะเห็นป่ะ อัตรายิงสองแม่นยำหนึ่งแต่ระยะมันหายไปอะ แต่ skin ปืนสวยนะ โคตรเท่เลยดูสิโคตรอลังการ อย่างกับปืนยิงยิงเอเลี่ยนนั้นน่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะสุ่มเลยด้วยบัตรฟรีของเราไปละสิบใบ อ๋อ เฮ้ยตกใจได้สไน อ๋ออ๋อ สิบใบเฮ้ย ยี่สิบใบได้เหรอจริงปะเนี่ย เฮ้ยโถ่เอ้ย อะโถ่เอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไอเราก็ตกใจ ไอเรานึกว่าได้ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ สามสิบใบใช่ไหมอ้าวนางไงว่าแล้วได้อันนางไง หลอกเราเอ้ยได้ลูกซองถาวรนะบี ก็ยังดีสามสิบใบไม่ได้อาศัยสิบใบแล้วอ่ะเฮ้ยอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่แน่เลยปืนปืนยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไงว่าแล้ว ยังไง มาให้หลอกเราให้เราดีใจแล้วสู่ธรรมดาบ้างเลยค่ะ อ่ะ แล้วเป็นสีทองเลย ทอง สีทอง สีทอง ไม่มาเว้ย ออกยากมั้งเนี่ยบัตรฟรีปะ นี่เหลือเก้าสิบใบนะเฮ้ย เอ็ม พี ถาวรอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าหมดหมดนี่ไม่ได้อ่ะ อ๋อเลยนะ เฮ้ยมาแล้ว รอบนี้ถาวรเถอะ โอ้โหอีกแล้วอ่ะ หลอกให้นอนดีใจยังไง เฮ้ยมาอีกแล้ว ถาวรดิ อีกแล้ว อ๋อ ปืนปลอมปะเนี่ย สักทีดิ รอบนี้ม่วงหมดเลย โอ้ไม่มาทุกคน จากไปร้อยใบเหลือหกสิบใบแล้วทุกคน อ่ะเฮ้ยทองอีกแล้วได้มั้งเนี่ย โอ้โหเฮ้ยได้แล้วทุกคนถาวรนี่ยังไงมันได้อันนี้มา นี่ไงโอ้เรียกร้อยร้อยสี่สิบแล้วก็ได้ โอ้โคตรเจ๋งเลยอ่ะทุกคน เจ๋งปะ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อน ว้าว โอ้ โคตรเจ๋งอ่ะ หมดใช้บัตรฟรีเป็นร้อยใบเลย หมุนไปร้อยแปดสิบเอ้ยร้อยแปดครั้งดูดิเห็นปะ ใช้ไปร้อยแปดใบเลยเหรอ โอ้เราใช้เปลือกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ ขนาดนั้นเลย โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็เป็นบัตรฟรีเนาะที่เราสะสมมา โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ skin ปืนอาร์คกันดีกว่า มาแล้ว นี่ถือมาได้ด้วยแต่ยังพอมีของแต่งใส่สักหน่อยดีกว่า เออใส่นี้แล้วกัน แล้วใส่นี้ได้เปล่า เอ้ยใส่นี่ โอเคตอนนี้ก็อ้าวมันใส่แม็กไม่ได้แม็กมันมีอยู่แล้ว โอเคไปลองทดสอบ การลั่นของมันหน่อย เฮ้ยยิงเร็วนะเนี่ย เฮ้ยยิงเร็วนะเนี่ย เฮ้ย ยิงเร็วอ่ะ จืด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  เฮ้ยยิงเร็วมากเลยเนี่ย เฮ้ยยิงโคตรเร็วดูดิ ยิงเร็วกว่าสกายเพราะเนี่ยเดี๋ยวรอสกายมาถือดิ เออสกายอยู่ไหนเนาะ กา ไม่สกาไม่เจอ โอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งออก มาเดี๋ยวเราจะสกามาลองยิงดูนะ มาดูนี้นะ เฮ้ยสกา รู้สึกสกาช้าไปเลยเนี่ย เฮ้ยจืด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 สกายังเร็วกว่า อืมสาเหตุนะ การไหนเร็วกันนะ ดูยังไงไหนเร็วกัน ใครรู้บ้าง ฮะ นี่แรงกว่านะ โอเคไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย เออเร็วแรงมั้ง อุ้ยไกลๆก็ ไกลก็แรงแล้วเนี่ย ตื้อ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 เลย พอกันเลยมั้ง ส่วนมันเปรี้ยวๆเนาะ โอเคไม่รู้ใครรู้ก็เม้นบอกด้วยแล้วกันงงหมดแล้วเนี่ย